สีขาวขยับเรือครับ สีแดงขยับเรือเหมือนกัน จากนั้นต่างฝ่ายต่างเก็บขุน สีแดงนะครับเลือกเก็บขุนฝั่งเดียวกับสีขาว สีขาวจึงเดินม้าขึ้นมา ฝั่งสีแดงถอยม้าไปผูกเบี้ย สีขาวขยับเรือ สีแดงทิ่มเบี้ยไล่ม้า ม้าขาวกลับ สีแดงเก็บขุน สีขาวพัฒนาโคนขึ้นมา ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ย สีขาวกิน สีแดงกินรักษาตำแหน่ง สีขาวกินเบี้ยอีกตัว สีแดงใช้เบี้ยกินคืน สีขาวทิ่มเบี้ย สีแดงขยับเม็ด สีขาวเดินเม็ดขึ้นมา สีแดงเอาเรือกดเบี้ยหน้าเม็ด สีขาวจึงย้ายม้ามาผูก สีแดงใช้เบี้ยกินเข้ามา สีขาวกิน สีแดงกินเบี้ยอีกตัว สีขาวใช้เม็ด สีแดงเอาเม็ดเข้า ตานี้สีขาวถอย สีแดงจึงเอาโคนขึ้นผูก สีขาวครับดันโคนไปที่หน้าม้า สีแดงกิน สีขาวใช้ม้ากินนะครับ จับเบี้ย สีแดงเดินเบี้ย สีขาวเดินเม็ด สีแดงขยับม้า สีขาวถอยโคน ฝั่งสีแดงเสริมเบี้ยริมขึ้นมา สีแดงครับตัดสินใจกินเม็ดสีขาว สีขาวใช้เบี้ย สีแดงถอย สีขาวทิ่มเบี้ยไล่ม้า ม้าแดงหลบ สีขาวขยับม้าขึ้นมา สีแดงกินเรือ สีขาวครับเดินม้าตีลุก สีแดงกิน สีขาวกินลุกอีกครั้ง สีแดงขยับขุน สีขาวจึงกินเรือ สีแดงใช้เรือจับโคน สีขาวใช้เรือผูก สีแดงลุก สีขาวถอย สีแดงหงายเบี้ย สีขาวหงายเบี้ยไล่ม้า ม้าแดงจึงเดินจับโคนจับเบี้ยหงาย สีขาวทิ่มลุก สีแดงหลบ สีขาวเดินขุนผูกโคน สีแดงเดินม้ามาลุกครับ สีขาวจึงต้องพละตัวออกจากโคน สีแดงจึงลงมือกิน สีขาวครับ กินเบี้ยหงายนะครับ เพื่อให้สีแดงครับเอาม้าไปกินแลก สีแดงครับ กินเปิดลุก สีขาวกิน สีแดงถอยไปลุกครับ สีขาวขยับขุน สีแดงครับ ไล่กินเบี้ยสีขาวครับ สีแดงลุก สีขาวลุก สีแดงหลบ สีขาวไม่กินแลกครับ สีแดงเดินขุน สีขาวกินเบี้ยคว่ำ ฝั่งสีแดงเลือกที่จะขยับเข้าหาสีขาว ทำให้สีขาวครับได้โอกาสกินม้า สีแดงขยับเรือ สีขาวลุก สีแดงเดินไปตากด สีขาวเปิดลุก สีแดงหลบ ลุก ลุก สีขาวลุกบ้าง สีแดงถอย ลุก ลุก สีขาวค่อยๆบีบพื้นที่ครับ สีแดงก็ลุกชิงจังหวะไปเรื่อยๆในเมื่อตัวหมากเหลือแค่นี้นะครับผม ตอนผมเล่นก็อึดอัดเหมือนกันนะครับ ถ้าเจอสถานการณ์แบบนี้สีแดงครับ จะต่อเบี้ยหงายทิ้งครับ สีขาวหวังชนะครับ จึงไม่แลกตานี้ครับ สีขาวเดินเบี้ยเหมือนจะพลาดครับผม ฝั่งสีแดงไม่กินครับผม ขยับหลบ สีแดงครับ โยนเบี้ยหงายอีกครับ สีขาวยังไม่แลกอีกเช่นเคย สีแดงจับกิน สีขาวขยับขุน สีแดงเดินเบี้ยหงาย สีขาวครับ ลุกคาดเรือครับผม ฝั่งสีแดงขยับขุน สีขาว กินลุก สีแดงกิน สีขาวลุก สีแดงหลบ สีขาวกินลุก นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 และสีขาวปิดเกม ลุกจน